เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเกิดเรามาเกิดเรามาเกิดเรามาโอ้โหมาปุ๊บก็นัวเลย
ไม่ทันได้เกิดเลย
โบไม่ได้เกิดโดนนิวคุมกำเนิด
โอ้โอเคผมสวัสดีครับผมจัสคายนะครับ
โบมีเซตแปด
วันนี้เรามาเล่น
เออ
นี่ บอมแมทเกมนะครับ
โอ้ย
เออ เกิดเราเกิดเรา
แล้วมุมเอมุมเอเอเข้าเอเข้าเอเข้าแตก
สามลูกนิวสามลูก
ยังไม่ทันเกิดการบอมกูหายไปแล้วเมื่อกี้
แย่ว่ะ แย่เลยจังวะ
ต้องแยกละเออต้องแยกละ
ไปละไปละ
ที่มีระเบิดที่ว่าไปปลา
เอปะ
น่าจะมาทางไหนนะ
บีบีเลยเออ
ต้องเดาต้องเดา
มีอะไรเป็นของแพนด้าไหม
คือตอนนี้ศึกนิวเคลียร์เนี่ยห้องรอบนี้ของแมทเกมคือไม่โน ไม่โนพวกของเกียร์นับโนแค่ของบั๊ก
โคตรเท่อะ
เฉยๆ
ไม่มีอะไรไปเจาะแพนด้าเลยเหรอ
เฮ้ย
โว้ย
มันไม่มีแพนด้านะ
โดนคู่เลยเหรอ
กี่ตัวกี่ตัว
ได้
เอา
เจ็บเจ็บ สาม
โอ้ยหลังเข้าเพื่อนมาเลยเพื่อน
สี่
พี่อยากเข้ามาไวๆ
ไปไป ลุยลุยลุย
แล้วไม่สนุกเลย
พี่อยากเข้ามาแล้วมันไปเลยครับเสสัว มีมีชื่อของที่มันแบบ
โอเคตายไปหนึ่ง
เออ
โอเคครับ
เอเข้าแล้วเอเข้าเอเข้า
บอดฮะเอเข้า
ไหนเอ
เอบ้านขึ้นเอบ้านขึ้น
โอเคเราจะเนียนมา
เลยคือปักหมอ
อยู่ไหนไม่รู้อ่ะ
เอออยู่ให้จัดเขา
ถือนิ้วไปก่อน
ตัวไป
อยู่ไหนอ่ะ น่าจะเกิดเขาเยอะปะ
ที่ต้อง
เกิดเราเข้าไปแล้ว ตายไป
เก็บตังค์
อยู่ฝั่งบีของพี่
อุ้ยนิดเดียวเองโอ้โหโดนยิงทะลุตาย เหลือสองตัวสามตัวเข้าไปหมดเลย
เอาอยู่
นี่มันศึกเขี่ยของชัดๆเออ
ไม่รู้ว่าอายุไม่เอาเลยเจอแพนด้าไม่คุมกำเนิด
อืมร่วมร่วมกิจกรรม
เดี๋ยววิ่งมาเลยครับ
แอดบีบียังเห็นคนใส่ไอเทมบัควิ่งมาเลยเลยรอ รอไป
เฮ้ย
โอเคได้เกาะแล้วด้วย
ก็อยู่ที่วาง
โอ้ยใครใครจะ แอดจะมีสองคน
เบียงบีเบียงบี
บีบีแล้ว
เออสวย
ซ้ายติดอะไร
ที่เหลืออยู่ไหนอะ
ผมซ้ายซ้ายก่อน
ตายแล้วตายแล้ว โดน คุยละ
น้องเขาทำตายพี่ไป
สวยครับ
โบไปไหน
เดียวก็ละ
เออ
โบไปไหน
เราปืนกันบอมมาเล่นนั่นแหละไอตัว
เอ๊ะ
เฮ้ย
โปรโมชั่นเก่านะค่อนข้างดีนะแซดดากอน
โบเขาเคลียร์พื้นที่แล้วโบเข้าเลยโบถือซีโฟอยู่ไง
อ๋อ
ใช้คำว่ากลัวคนโบต้องใช้คำว่าโบกลัวนิว
กลัวดิว่าจะปาหมดก่อน
ไปไหนล่ะพี่
โอ้นอ ผมจะต้องอยู่
คุยกูเกือบคุย
มา
ที่เพื่อ
เย่
บอกนะ
จุกนิวเหรอเนี่ย
มาบอกนะ
กลางมากลางมากลางมา
อ่ะฮะเขาให้แค่น้องมองพี่ไป
ห้องไหนไม่รู้เราเต้นกันแล้วกัน
กลางมาแล้ว
เราจะดูทาง เอนะครับ
อะไร
กลางวิ่งไปเองแล้วนะ
ดูไปดูไปดูไป พี่ดู เอ อยู่ไม่เห็นอะไรเลยละ
พี่โดนแฟด
โดนแฝดใช่พี่
ซีโฟหล่นซีโฟหล่นตรงกลาง
อยู่ไหน โอเค
โอ้ยซีโฟทำไมมันจะเกิดวะ
อ่าอย่าง อ่าอย่างจ่าย
กลางสาม
เอามาจากไหนวะ โอ้โหเขาเข้าบีแล้ว
แตกแตก
เนี่ย
เฮียปลาใส่หัวบ้า
ถอยได้เพื่อนถอยได้
นะ
ที่บางบีมีตัวหนึ่งนะ
อุ้ยเจ็บแล้วเจ็บแล้วสามเก้าสามเก้าโอ้โหเลือดเต็มแล้ว
เต็มมาก
<laughs> เลือดร้อยยังเล่นไม่ได้ <laughs> ร้อยแปดสิบเลย
เล่นไม่ได้อะ แค่นิวเราก็เป็น
ไปไปจะปาแฟดนะ
บีเยอะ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  บีฝั่งเขาเยอะมาก
ไปแล้วสองครับ
เอเข้าได้เด้อ
สวยน้องสวยสวย มาเร็วมาเอเร็ว
ซีโฟเราอยู่บีอยู่บี ได้เดียว
สวยสวย
เพื่อนเขาตะลุยเอแล้วพี่น้อง
มีเดินรู้สึกว่าโดนอะไรสักอย่างตายจะตาย
อ่า อ๋อแหวนแฮกแมปใส่ได้ครับ
ดูทางนี้ครับดูทางนี้เดี๋ยวจะดูให้เพื่อนวิ่งเข้ามา
ปัญหาคือใส่ทำไม
<laughs> ตกใจ
ทีมเรามีคนหนึ่งที่ใส่ถุงมือชาเขียวอยู่อะครับ ที่เซ็งจากเขาเพิ่งพิมพ์ไปอะเออฟันนี่ฟันนี่แองเจิลใช่ไหม
คำถามคือเขาฟังมั้ง
หรือว่ากิจกรรมที่เราเรานัดเล่นกันนะขอให้คอมเมนต์นะครับอุ้ย บิน
โอ้ทั้งถุงมือทั้งหน้ากาก
อุ้ยเจอแอดคิวที่การไม่มีไปไม่ได้เลยเขียวจังวะเขียว
ทำไมมีแต่คนยิงผมวะ <laughs>
อยู่อยู่ไหน
ยิงแดงอ่ะ
กลางสองตัวนะ
อยู่ตรงนี้
ใช่ใช่ใช่อยู่อยู่
แล้วระเบิดอยู่ไหนอะเออ เอาโอ้โห อย่างสวย เจ
ก็เลยไม่วาง
เพื่อนไม่วางระเบิดอะ
วางใช่อยู่เลย ไม่น่าหรอก
<laughs>
ขอให้เขตสองก่อนนะ
ถูกตัวถูกตัว โยนถูกตัว คู่หลีกัน
นิวนิวเขาบินไปแล้วนะลูกหนึ่งเหลือสี่ลูก
เออเหลืออีกสี่ลูกใช่
ไม่รู้เรื่องนิว
เซ็กจัดมีสองนิ้วนะ
โอ้
เขาเขาดันเอกันเต็มเลย ไม่ใช่ดันเอ
ไม่รู้พี่วางหนืดไว้เออะไม่รู้ไม่รู้ โอ้โหเสียงดังมาก
เรียบร้อย
ตรงกลางครับ
นิวนิวบินไปแล้วสองลูกอะ ไม่ดีน่าจะสามลูกแล้วเนี่ย เขาอยู่นั่นนะห้องรูปปั้นนะ
นิวหมดแล้วนิวหมดแล้ว
กลางมาสอง
บีบีแตก
เข้าบีแล้วเข้าบีแล้วบีสี่ตัว
เขามีแล้วเขามีแล้ว
กำลังไปวีกำลังไป
ใช่ใช่ใช่บีแตกบีแตก บีสองตัว
กำลังไปน้องทนไว้ทนไว้
มี หนีไม่ทัน
เยอะมากพี่
วินิดเดียวเหลือสี่สิบ
ยิงตัวเท่ากับศูนย์ กลางกลางกลาง
รอยิงครับรอยิง <coughs> มาปะเหมือนจะมา ยาวมาปะนะ
ไอ้เหี้ยไม่ตายคุยทอง
เฮ้ยทำไมรู้ว่าอยู่นิวอยู่นี่วะ
ไม่ไหวอ่ะ ไอเทมของคุณหมอ
ยิงไอโอ๊ตไม่ตายพี่
ไม่แล้วเราไม่ได้อยู่มุมที่ปานิวได้ทำไมปานิวมาโดดว่างงเลย
Money.
กลางมีนะกลางมี
我有好多好多钱。
อ้าวหมอก็มีนิวเหมือนกัน
ใช่พี่ผมมีนิว อีเอโอ๊ตแม่งปานิวไม่เข้า
รอครับรอ
หมอน่าจะรู้ตำแหน่งบีบีแล้วมั้งหมอใส่แหวน
ตายสอง
รู้สึกว่าเหมือนแพนด้ามันแตกไปแล้วสองสามคนนะ หมอมาหมอมา เอหมอเอ
โอ้ยเต็มข้อเหลือเก้าสิบ
หมออยู่เอ
เต็มข้อ
เฮ้ยกระกระตุกอะไรวะ โอ้ค้างค้าง
ไม่รู้อ่ะพี่
ไม่ได้กระตุกเลย
ใช่ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ยค้างกันอีกแล้ว
เอเข้าได้ เอเยอะเอเอบีเยอะบีเยอะบีเยอะ
ดันไปเลยแล้วกัน
โอ้ มีเยอะแต่ว่า
เอบีว่ะ
สามโค้ดสีและนิวเคลียร์
เดี๋ยวเราได้กันนิวละหนึ่ง อุ้ยโหหมอล็อกเป้าเข้าหัว
โอ้
ทำไมมันบึ้มบ้าบึ้มบ้าไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
มากบึ้มมาก
อุตส่าห์เปิดไปได้นิวเสียไปตั้งสองสามลูก
ใช่พี่มันเมื่อกี้มันบึ้มบ้าสองสามลูกอะ
อุ้ยเพื่อนเรายิงได้แล้ว <laughs> เฮ้ยหมอล็อกเพื่อนเลยเมื่อกี้ <laughs> เพื่อนยังไม่ทันโผล่เลย ไม่ไหวไม่ไหวแล้วส่งเหมือนรอบก่อนแล้ว
แต่ถ้าเกิดยิงยิง A เอ ไอ จะดี player ก็ดี เรียบร้อย เล่นลำบากแต่พอพอไหวอะพอได้ยิงก็ต้อง
โอ้ยโอ้โหโดนัตตี้
ไปกันติดๆแล้วพี่
เกมมีคนหนึ่งอ่ะเมื่อกี้เห็นป่ะโดนนิวเคลียร์ไปแล้วไม่ตาย
กลางจะวิ่ง เฮ้ยโอ้โหโผล่นิดเดียวหมอก็ยิงเกือบตาย
นะเหนียว
เดี๋ยวเกิดเขาสองคนครับเกิดเขาสองคนเลย
เกิดเขาสองคนได้ครับ
เออเออ มาแล้วมาแล้วเพื่อนโอ้โหเต็มคอ
ใส่ สองคุงครับ
พี่รอเลยมา
มาแล้วมาแล้ว
ละ
ถ้ามีนิวก็อาจจะได้อยู่ แต่ว่าแต่ว่า
โอ้ยไม่ไหวเลือดมันยังกับมหาเทพ
ปืนเขาเต็มข้อ
ต้องยิงหัวอย่างเดียวอ่ะ
ใช่
เออคือปืนเขานี่คือคือกินได้
<laughs> ไอ้แทนแบกจัดฝั่งนู้น
เออ
จริง
เจ๊ผมคืนนี้ก็ประมาณนี้ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ก็เป็น ม้าม้าสำรองฮะทักแชทเพจเอานะครับจะไม่พูดในระหว่างไลฟ์สดนะ